อ่าสวัสดีครับ พบกับผม Full of Defy นะครับ วันนี้ก็ จะมาบอกกับเราไนท์ตัวเล็กๆนะครับ ที่แอบมุดมาเซิร์ฟจีน แล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้ PICO เวนเนี่ยมันเช่าตรงไหนนะครับ ซึ่งผมเดินหาในเมืองเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเพิ่งมาเจอ นะครับผมนะฮะ ไม่ต้องเข้าพร่ำทำเพลงมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ นะครับ ก็คือว่าซ้ายล่างนะครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ มาอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า นะฮะ ก็เดินมาเช่ากันได้เลยนะครับ อ่า นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเช่าหลายตัวครับ อันนี้ PICO Knight อันนี้ PICO คูนะครับ ก็มีเช่าหุ่นยนต์ เช่ามังกร เช่ากริฟฟินนะครับ อ่า คืออยู่ตรงนี้หมดเลย ไอ้พวกของอาชีพเนี่ย หาใน YouTube ก็ไม่มีนะครับ ต้องเดินหาเองนะครับ วันนี้ก็ มาบอกเพื่อนๆนะครับ ว่ามันอยู่ตรงนี้ โอเคครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ